Aisarn ลงคลิปทุกวันอังคารพฤหัสเสาร์อาทิตย์ เวลา สี่โมงเย็น ฝากกดถูกใจกดติดตามกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ
อ้าวอรุณสวัสดิ์ครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ Aisarn อยากเล่านะครับ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูผักสลัด ที่ผมปลูกนะครับที่ล็อตต่อไปก็จะเก็บประมาณต้นเดือนพฤษภา ผมปลูกแต่ละครั้งประมาณสี่ร้อยต้นครับโดยเฉลี่ย ครับเพื่อนๆเพราะว่าลูกค้าเริ่มมากขึ้นเพราะนั้นเราก็ต้องปลูกเพื่อตอบสนองลูกค้าใหม่ๆของเราให้เพียงพอประมาณนั้นครับ ก็เลยปลูกเพิ่มมากขึ้น ในอนาคตก็คงขยายไปเรื่อยๆที่ผมมา คุยกันในหมวดของ Aisarn อยากเล่าคือจริงๆแล้วอยากจะคุยในเรื่องของ ความเป็นมาเป็นไปของผม ไม่รู้มันมาถึงจุดนี้ได้ยังไงนะครับจากสาย programming เลยนะครับโปรแกรมเมอร์เขียนโค้ดเขียนโปรแกรมนั่งหน้าคอมพิวเตอร์ จนสุดท้ายกลับกลายเป็นว่ามานั่งปลูกผักสลัด มานั่ง มานั่งลุยเรื่องเกษตรอินทรีย์อย่างเงี้ยครับมันคนละสายงานจริงๆนะครับเพื่อนๆแต่แต่จุดที่มันเป็นจุดเชื่อมโยงมาถึงจุดจุดนี้ครับมันมาจากการที่ผมชอบถ่ายภาพ ตอนผมอยู่กรุงเทพอะครับเพื่อนๆผมชอบถ่ายภาพมากๆสมัยก่อนก็คือก็เหมือน คนอื่นทั่วไปอะครับเวลาหยุด อยู่เสาร์อาทิตย์ทีอย่างเงี้ยครับก็มักจะไปท่องเที่ยวต่างๆตามที่ต่างๆใช่ไหมครับแล้วทีนี้ ก็เลยอยากได้กล้องถ่ายรูปสักตัวหนึ่ง พอได้กล้องมาก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเขาถ่ายสวยกันจังแต่ทำไมเราถ่ายไม่สวยก็เริ่มศึกษาเรื่องการเรียนรู้เรื่องการถ่ายภาพ พอศึกษาลึกๆลงไปเยอะๆแล้วครับก็เริ่มสร้างเว็บไซต์สร้างชุมชนเกี่ยวกับการถ่ายภาพด้วยกล้องคอมแพคขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ จนสุดท้ายมันกล้องมันถ่ายภาพสวยขึ้นเราพอจะมีความรู้มากขึ้นเราก็เริ่มเปิดสอนถ่ายภาพตามสวน ประมาณนั้นครับ นั่นคือจุดเริ่มต้นของผมพอสอนถ่ายภาพตามสวนปุ๊บ ตอนนั้นอยู่กรุงเทพนะครับผมก็ ก็มีฟาร์มฟาร์มลุงลีครับอันนี้อันนี้เอ่ยชื่อเอ่ยชื่อฟาร์มแกได้เลยเป็นฟาร์มลุงลีก็คือแก แกเลี้ยงไส้เดือน เอ เอฟ อะครับแล้วแกมีมีอบรมฟรี ให้ไปอบรมฟรีเกี่ยวกับการเลี้ยงไส้เดือน เอ เอฟ ได้อย่างเงี้ยครับผมก็ไปกับเพื่อนรุ่นน้องแล้วก็ไปถ่ายภาพที่นั่นถ่ายคลิปอะไรอย่างเงี้ยครับ ปรากฏว่าผมดันชอบเรื่องเกษตรอินทรีย์ตามมา แล้วก็มีความฝันว่าถ้าผมกลับมาอยู่ต่างจังหวัดนะครับ ผมคิดว่าผมจะทำเรื่องเกษตรอินทรีย์ทำเรื่องปุ๋ยมูลไส้เดือนทำเรื่องอะไรพวกนี้ครับเพราะว่ามันคือความสุขของผมแล้วก็ มันน่าจะเป็นอะไรอีกช่องทางหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่า เออมันน่าสนใจแล้วสุดท้ายพอผมกลับมาอยู่ที่นี่ได้สามปีจริงครับ ผมก็เริ่มจากเลี้ยงไส้เดือน เอ เอฟ ก่อนพอเลี้ยงมาเยอะพอพอตัวแล้วเราก็เริ่มมาปลูกผักสลัดเพราะเราชอบกิน พอปลูกผักสลัดปุ๊บ คือไอ้เรื่องต่างๆที่ผ่านมาแต่ละเรื่องอะครับ พอเราทำอะไรแล้วมันเจอปัญหาใช่ไหมครับเราก็มักจะศึกษาหาความรู้แล้วก็ เรียนรู้ไปเรื่อยๆอะครับจนสุดท้ายเราก็มาปลูกผักสลัดเราก็เรียนรู้เรื่องดิน เรื่องอินทรีย์เรื่องออร์แกนิกอย่างเงี้ยครับมันลามมาเรื่อยๆแล้วเราเป็นคนที่ พอเจอปัญหาก็อยากจะรู้อะไรลึกซึ้งมากขึ้นเรื่อยๆเพราะนั้นมันก็กลายเป็นว่าเราก็เริ่มมีประสบการณ์ในการปลูกผักสลัดมากขึ้นเรียนรู้จากการปรุงดินทำดิน อะไรต่างๆมากขึ้นพอรู้จักมากๆขึ้นแล้วทีนี้ก็กลายเป็นว่าอ่ะ เรามีร้านของเราอยู่ เป็นร้านค้าเล็กๆสมัยก่อนก็คือเป็นร้านขายของชำสมัยก่อนนะครับแล้วมันว่างไว้ปล่อยให้คนเช่า เอ่อ เช่าขาย ก๋วยเตี๋ยว แต่สุดท้ายเราก็เลยคิดว่าอ่ะงั้นเรามาทำเองก็เกิดเป็นร้านรีโนเวทใหม่ ก็เกิดเป็นร้านคาเฟ่ขึ้นมาชื่อว่า Aisarn คาเฟ่ แล้วก็เป็นร้านกาแฟสด แล้วก็มีชาคงชาเขียวอะไรพวกนี้ครับ ตอนนี้ก็จะมีแค่ร้อนกับเย็นก่อน เมนูนะครับอนาคตก็อาจจะมีปั่นเพิ่มเข้ามาแต่ก็ต้องค่อยๆศึกษาไปแล้วก็ตอนเนี้ยกลายเป็นว่า เรื่องราวล่าสุดของผมตอนนี้ก็คือผมก็ผมก็เข้ามาวงการกาแฟใช่ไหมครับผมก็ต้องศึกษาเรื่องเกี่ยวกับเมล็ดกาแฟมากขึ้น แล้วก็ยิ่งต้มโมก้าพอตอย่างเงี้ยครับก็ต้องศึกษาเรื่องเมล็ดกาแฟเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับเริ่มเรียนรู้ไปเรื่อยๆครับผมเพิ่งเริ่มต้นได้น่าจะ ปลายเดือนปลายเดือนธันวาหรือต้นเดือนมกราเนี่ยแหละครับ สามสี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยผมก็เรียนรู้เรื่องการชงกาแฟแบบโมก้าพอตแล้วก็เรียนรู้เรื่องเมล็ดกาแฟอะไรต่างๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับในอนาคตผมก็คิดว่าผมน่าจะมีความรู้ความชำนาญในเรื่องของเมล็ดกาแฟมากขึ้น แล้วก็คงปรุงกาแฟออกมาได้ รสชาติที่ถูกใจคนอื่นๆได้มากขึ้นแน่นอนครับเพื่อนๆนั่นคือเป้าหมายต่อไปของผมก็คือเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับ การชงกาแฟการศึกษาเรื่องเมล็ดกาแฟอะไรพวกนี้แหละครับแล้วก็จะจะดูว่าตัวเองจะไปไปถึงจุดไหนได้บ้าง ซึ่งตอนนี้เรื่องผักสลัดของผมผมว่าผมเริ่มนิ่งละเริ่มอยู่ตัวละ ก็เลยไม่มีอะไรยากเท่าไหร่ ก็เลยมาคุยกับเพื่อนๆวันนี้ครับเกี่ยวกับเรื่องของ Aisarn อยากเล่าว่าเออ ที่มาที่ไปของผมกว่าจะมาถึงเรื่องของการปลูกผักสลัดมันมายังไงอะไรประมาณนี้ครับ โอเค ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะเข้าใจ จุดเริ่มต้นของผม มาเรื่อยๆนะครับว่ามันมายังไงอะไรยังไงแล้วต่อไปจะไปยังไงต่อประมาณนี้ครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนต่างช่อง Aisarn ด้วยนะครับ การกดถูกใจของเพื่อนจะทำให้คนอื่นเห็นคลิปผมได้มากขึ้นด้วยครับวันนี้ประมาณนี้เลยครับสวัสดีครับ